สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องหนึ่งจากวิดีโอใน YouTube นะครับ ชื่อเรื่องว่ากามลวงศรัทธาหลอก เป็นเรื่องที่เอ่อเกิดขึ้นจริงเมื่อหลายสิบปีก่อนที่วัดแห่งหนึ่งครับ มันเกี่ยวกับศรัทธาที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ แล้วก็นำไปสู่เรื่องน่ากลัวมากๆ ทั้งไสยศาสตร์ ทั้งเอ่อการฆาตกรรม
ค่ะ เป็นเรื่องที่สะท้อนด้านมืดในใจคนได้ชัดเจนมากเลยนะคะ คือความโลภ ความหลง อำนาจเนี่ย มันแฝงตัวมาในคราบนักบุญได้จริง ๆ แล้วพลังของความเชื่อเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีพอเนี่ย มันนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้เลยนะคะ
ครับ เรื่องมันเรื่องจากพระรูปหนึ่งชื่อเออพระครูสงวน ท่านเป็นเหมือนพระนักพัฒนาทำให้วัดเจริญมาก แต่เบื้องหลังคือ ท่านมีชื่อเสียงเรื่องดูดวง แบบว่ากันว่าแม่นมากจริง ๆ ครับ ก็เลยดึงดูดคนเข้ามาเยอะ โดยเฉพาะคนมีเงินมีฐานะดี
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือคุณนายสมศรีมาจากตราดเลยครับศรัทธาท่านมากเป็นอุปถัมภ์รายใหญ่ แล้วก็ดูจะใกล้ชิดกับพระครูสงวนเป็นพิเศษด้วย
ค่ะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะว่าชื่อเสียงของท่านเนี่ยมันมาจากความสามารถจริง ๆ หรือว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ขึ้นมา แล้วก็ประกอบกับจังหวะที่คนอาจจะต้องการที่พึ่งทางใจพอดีด้วยหรือเปล่า
อืม ครับ มันเลยทำให้เกิดความเชื่อมากๆ จนแบบไม่ทันได้คิดให้รอบคอบอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเรื่องมันก็เริ่มซับซ้อนขึ้น เมื่อมีเศรษฐินีอีกคนเข้ามา ชื่อคุณนายวิภา คนนี้มาจากกรุงเทพ แล้วดูเหมือนว่าเอ่อพระครูสงวนจะหันไปให้ความสำคัญกับคุณนายวิภามากกว่าเดิม
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยเกิดเรื่องขัดแย้งกับคุณนายสมศรีขึ้นมา แบบรุนแรงเลยครับ สุดท้ายพระครูสงวนก็เลือกข้างคุณนายวิภา แล้วหลังจากนั้นคุณนายสมศรีก็ค่อยๆ หายหน้าไปจากวัดแบบปริศนาเลย
ค่ะ หายไปเลย
ซึ่งตรงนี้มันเป็นสัญญาณเอ่ออันตรายแรก ๆ เลยไหมครับ
น่าจะใช่เลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้ว แต่มันมีเรื่องผลประโยชน์ เรื่องอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวด้วย บรรยากาศในวัดจากที่เคยสงบสงบมันก็คงเริ่มตึงเครียด มีอะไรแปลกๆ การหายตัวไปของคุณนายสมศรีนี่เลยน่ากลัวค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องงอนแล้วหนีไปเฉย
ครับ แล้วก็ตามคาดหลังจากคุณนายสมศรีหายไปเนี่ย เรื่องน่ากลัวก็ตามมาติดๆเลยครับ มีพระอมรซึ่งเป็นพระลูกวัดเนี่ย คือท่านเคยคิดจะไปร้องเรียนพฤติกรรมบางอย่างของพระครูสงวน
ๆ ค่ะ
ก็เอ่อมรณภาพไปแบบกระทันหัน หลังจากได้ยาป้อมสมุนไพรจากพระครูสงวน
โห
ยังไม่พอครับ มีครูเอกเป็นครูพละ เคยมีเรื่องตักเตือนพระครูสงวนเหมือนกัน เรื่องเกี่ยวกับเด็กนักเรียน
เอ้าเหรอคะ
ครับ ครูเอกก็เสียชีวิตไปอีกคน หลังจากกินขนมที่เอ่อว่ากันว่าพระครูสงวนฝากมาให้
นี่มันเริ่มเห็น pattern ชัดเจนแล้วนะคะ ใครก็ตามที่เหมือนจะเข้ามาขวางหรือรู้ความลับอะไรบางอย่างเนี่ย ก็จะมีจุดจบแปลกๆตลอดเลย แล้วมันเชื่อมโยงกับการได้รับของกิน ไม่ว่าจะเป็นยาหรือขนม จากตัวพระครูสงวนเองด้วย บรรยากาศในวัดตอนนั้นคงจะแบบหวาดกลัวกันมาก แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ท่ามกลางความกลัวเนี่ยก็มีตัวละครสำคัญโผล่มาครับ เป็นเด็กผู้หญิงชื่ออัญญะ ดูภายนอกเหมือนเป็นเด็กกำพร้าที่พระครูสงวนเมตตารับเลี้ยงไว้
อ๋อค่ะ
แต่จริงๆ แล้ว เธอคือลูกสาวของคุณนายสมศรีนั่นเอง แฝงตัวเข้ามาเพื่อสืบเรื่องแม่
โอ้โห
อัญญะก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ ครับ แล้วบังเอิญไปได้ยินพระครูสงวนพูดถึงเรื่องการเลี้ยงผี
เลี้ยงผี
ครับ เพื่อช่วยเรื่องดูดวง แล้วก็มีการทำพิธีอะไรลับๆด้วย
อัญญะนี่กลายเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องเลยนะคะ การที่เธออยู่ข้างในทำให้เห็น ได้ยิน อะไรที่คนนอกไม่รู้ เรื่องเลี้ยงผีนี่ในทางไสยศาสตร์ก็คือการควบคุมวิญญาณไว้ใช้งานใช่ไหมคะ อาจจะเพื่อเสริมดวง เสริมเสน่ห์ทำให้ดูขลังขึ้น แต่มันก็มักจะเกี่ยวกับพิธีด้านมืดอันตราย แล้วตัวอัญญาเองก็เสี่ยงมากๆ ถ้าความจริงเปิดเผยออกมา
ครับ แล้วในที่สุดอัญญะก็รวบรวมความกล้า รวบรวมหลักฐานต่างๆ แล้วก็ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็บุกเข้าวัดจับกุมพระครูสงวนครับ แล้วความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดโปงออกมา คือมันเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่อง คุณนายสมศรี พระอมร ครูเอก แล้วอาจจะมีคนอื่นอีก
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
วิธีการคือใช้สิ่งที่เรียกว่ายาสั่ง เชื่อกันว่าเป็นยาพิษที่ออกฤทธิ์ตามคำสั่ง
ยาสั่งเหรอคะ
ครับ แล้วที่น่าสยดสยองที่สุดคือ เขาเอากระดูกของเหยื่อไปใส่หม้อดิน ฝังไว้หลังเมรุเผาศพ
ฮะ
แล้วก็ทำพิธีสะกดวิญญาณไว้ด้วย โดยมีสัพพหร่อชื้อชัย รู้เห็นเป็นใจช่วยเหลือด้วย
โหดร้ายมาก
ตำรวจไปขุดเจอหม้อดินหลายใบเลยครับ หนึ่งในนั้นมีชื่อสมศรี เขียนติดไว้ชัดเจน
ค่ะ พอคดีมันคลี่คลายออกมานี่ โอ้โห เห็นเลยนะคะธาตุแท้จริงๆของคนที่เอ่อซ่อนอยู่หลังภาพลักษณ์ดีๆเนี่ยมันน่าตกใจมาก เป็นการเอาเรื่องอาชญากรรมมาผสมกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ เพื่อปิดบังความผิดกำจัดคนที่ไม่ต้องการ สุดท้ายความจริงก็เปิดเผยอยู่ดีนะคะ กรรมตามทันจริงๆ
ครับ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ พระครูสงวนถูกจับ แต่สุดท้ายก็ผูกคอตายในคุกไปครับ
อืม
ส่วนวัดก็เอ่อมีการปฏิรูป ตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่เข้ามาดูแลฟื้นฟูวัด ให้กลับมาเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนจริง ๆ อีกครั้ง
ค่ะ เรื่องนี้ทิ้งคำถามไว้ให้คิดเยอะเลยนะคะว่าอำนาจโดยเฉพาะอำนาจที่มาจากศรัทธาเนี่ยถ้ามันไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีใครคานอำนาจได้เลย มันนำไปสู่เรื่องร้ายแรงได้ขนาดไหน มันย้ำเตือนเราจริงๆค่ะว่าต้องใช้สติ ต้องใช้ปัญญามากๆ ในการจะเชื่อถือหรือศรัทธาใครหรืออะไรก็ตาม ก่อนจะมอบศรัทธาให้ใครไปเต็มร้อยเนี่ยอาจจะต้องคิดใคร่ครวญให้ดีก่อนจริงๆค่ะนี่อาจจะเป็นบทเรียนสำคัญที่สุดจากเรื่องนี้เลยนะคะ